เอาน้ำมาน้ำมา เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังเอาน้ำมาให้เพิ่นเมื่อยเพิ่นเมื่อย เพิ่นเมื่อยเอาน้ำมาให้เพิ่น บ่เป็นหยังอยู่นี่ละอยู่นี่ละเดี๋ยวเอาน้ำมาให้ เสร็จละเอาน้ำมาให้เพิ่นนะ น้ำมาน้ำมา น้ำมาเร็ว น้ำมาน้ำมา เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นเอาน้ำมาให้ เพิ่นน้ำมาให้แล้ว โอ้ย โอ้ยเพิ่นมาแล้วเพิ่นมาแล้ว เอาเอานั่งสักก่อนนั่งสักก่อน เร็ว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 เอาน้ำมาเร็วเร็ว หยุดหยุดหยุดนั่งลงเพิ่นเสียเอาน้ำมาให้ เพิ่นเสียเอาน้ำมาให้ โอ้ย มาเบ้อ เอาน้ำมาให้เพิ่นเอาไข่มาน้ำเอาของหวานน้ำของหวาน เอาของหวานมาน้ำ เอาของหวานมาให้เพิ่นน้ำเร็ว เออฟ้ามาลานลาน ลาน โอ้ย โอ้ย เอ้ย อืม เออเออเอาน้ำมาให้เพิ่นแน่เด้อเพิ่นหิวน้ำ เดี๋ยวโทรบอกกันเดี๋ยวโทรบอกกัน เพิ่นหิวน้ำเอาเอาหยังอีกเอาหยังอีกสิบอกเพิ่น อยากได้หยัง อยากได้หยัง บ่หยังเดี๋ยวเดี๋ยวกำลัง กำลังเอาน้ำให้ สิสิเอาหยังอีกนะบอกบอกผมผมสิเอาบอกให้เขาเอามาให้เร็ว เออเออเอาของหวานนั่นเอาหยังก็เอาน้ำ เป๊ปซี่บ่ เอาเป๊ปซี่บ่ เอาเป๊ปซี่บ่ เสียหยัง เอายาสูบบ่ยาสูบเอาบ่อยู่ไสอยู่ อยู่อยู่ไส ฮะ โอ้ยมาพี่มาพี่ บ่มันอยู่มันต้อมอยู่อยู่เดี๋ยวนี้อยู่อยู่หม้องเฮาเรียนมานี่เด้อเดี๋ยวนี้ ฟ้ามาฟ้ามาโอ้ย ทวงเวลาเดิน เพิ่นเพิ่นกำลังมาเพิ่นกำลังมา เพิ่นกำลังเอาน้ำโคกมา เอาเจ้บองมาบ่ เอาเจ้บองมา เอาเจ้บองมา หมกฟ้าหมกฟ้า หมกฟ้า มาพี่มานี่ก่อนมานี่ก่อน